ที่ทรงประกอบพระราชภารกิจที่ยังประโยชน์ยิ่งต่อพระสงฆ์นิกรทั่วทั้งภูมิภาคบนผืนแผ่นดินไทยค่ะ ขอพระองค์จงทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน Distinguished guests, ladies and gentlemen, on behalf of Roiet Province, we now proudly present the sixteen procession representing the Grand Buddhist celebration
Make video, can make video,
that reflect belief in the last great coronation of the Buddha as Prince เวสสันดรอพระเวสสันดร
can take a photo.
ค่ะต้องกราบขอบพระคุณมหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ดซึ่งคำว่าราชภัฏหมายถึงคนของพระราชานะคะ
ก็คืองานบุญผะเหวดที่ยิ่งใหญ่ของ จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ
ทั้งผู้บริหาร
อยู่ระหว่างวันที่สิบห้า
คณาจารย์บุคลากรมหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ดรวมถึง
มีนาคมถึงวันที่สิบแปด ถึงวันที่สิบเจ็ดนะคะ
นักศึกษาในฐานะเป็น
ค่ะเป็นงานที่ยิ่งใหญ่ของทุกๆปีค่ะ
คนของพระราชาข้าของแผ่นดิน ก็ได้รังสรรค์เพื่อน้อมสำนึกใน
นี่ก็ คือบริเวณนะคะจัดงานแล้วก็
พระมหากรุณาธิคุณของทั้งสองพระองค์ค่ะ
นี่ก็คือร้อยเอ็ดทาวเวอร์นะคะ
ขอ เดชะ ใต้ฟ้าละอองธุลีพระบาทปกเกล้าปกกระหม่อม
สวยงามมากค่ะ ยาว Welcome to Thailand
ข้าพระพุทธเจ้า พระสกนิกรชาวร้อยเอ็ดจะขอเล่าเอาภาษาพื้นบ้านนำน้อมกราบธุลีพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดี
ค่ะ ด้านหน้าก็คือเวทีใหญ่นะคะ
ศรีสินมหาวชิราลงกรณ์พระวชิระเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงปกครองไพรฝ่าตามห่วงยุคสมัยลงพระนามจารึกไว้ในโลกลมชมพู่สู้เสวตฉัตรเป็นห้องเมืองกวงกัน
ค่ะนี่ก็คือประรำพิธีนะคะ ของงานนะคะวันนี้ก็
คล้องบัลลังก์เงาไว้ตามระบอบประชาธิปไตยประมุขแผ่นสูงส่ง
เป็นวันที่ สิบหก มีนา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะก็
ดำรงตนอยู่มั่นราชันเจ้าเผ่าสยามเขาเต็มหน้าป่าเต็มน้ำพระคำแพมาปกของพระสกนิกรไทยเพึงพระบารมีไทยไอสวรรค์บัลลังก์แก้วแววงามทางสามโลกโชคชาติไทยใหญ่ยิ่งมีพระเจ้าดอกอยู่หัวขอห้องหัวบาทไทยด้วยความหักมหาศาลความภักดีสุดประมาณเปรียบปานดินฟ้าเป็นขวัญใจไทยทั่วลาองค์ที่สิบปกครองไทยพระราชบิดาฝากร้อยพระบาทไว้ได้ทรงกล่าวเจ้าไปตาม
เป็นงานประจำปีที่ยิ่งใหญ่ค่ะ ค่ะ นี่ก็คือลาน
งามพระจริยวัตรร่ำงานธรรมะองค์กษัตริย์รัศมัยเฮืองร้องดังท้องท่าแผ่นราชวงศ์ดำรงแน่นอยู่ใจแก่นปวงประชา
ที่จัดงานนะคะ ค่ะ สวยงามมากนะคะ ค่ะร้อยเอ็ดทาวเวอร์ค่ะ
มอบชีวาห้อมถวายภักดีบ่ไม่มางข้าพระบาทขอเอ่ยอ้างคุณอาหับผู้ศักดิ์สิทธิ์พระเชื่อมือฤทธสยามเทวาพรเอาเสียงวันท่านอมคุณพระไตร อันประเสริฐ
You can make video. You can make video.
กับทั้งบุรพากษัตริย์ธิราชเจ้า
Show monthly.
ให้ปกเก่าเจ้าเรืองงาม ขอจงมาซอยคำประชาราชให้สุขเย็นเป็นแสงทองยามสายส่องประกายใสแจ้งแปลงสยามให้งามลำนำทางชนพ้นเข็นคุณอบอุ่นในทั่วลาเมืองบ้านจงเฮืองถวายพระพรไตเบืองพระยุคลบาท
ค่ะที่เห็นอยู่ก็คือประตูเมืองสาเกตนะคะ
คนในชาติทุกยอมหย่าน้อมพ้นแก้วเดพระองค์ขอทรงพระเจริญยิ่งกว่าพันษารอยพระเกษมสำราญมันเป็นขวัญให้ไปยาวยาน
ค่ะนี่ก็คือประลัมพิธีค่ะ
ที่ข้าอยู่โกโหตุพระผู้บานพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินมหาวชิราลงกรณ์พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงปกครองไพฟ้าสยามกว้าง แห่งพระองค์สยามกว้าง แห่งพระองค์ขอทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน เอ่ยเอ่ยเอ่ยน้อ โอ้ย เด้อ
ขบวนรำเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินี ในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษา เจ็ดสิบสอง พรรษา หกรอบพระเมตตาสู่ประชาราษฎร์เจ้าภาพขบวนโดยมหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ด เมื่อสักครู่นี้เป็นการขึ้นกลอนรำเทิดพระเกียรติโดย การลำของคุณแม่ดรชวีวรรณพันธุศิลปินแห่งชาติ
ค่ะขอเสียงปรบมือ ให้กับมหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ดในนามเจ้าภาพของขบวนเฉลิมพระเกียรติด้วยค่ะ ในขบวนสองเป็นขบวนเทิดพระเกียรติ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีซึ่งเจ้าภาพขบวนคือมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยวิทยาเขตร้อยเอ็ดค่ะ และต้องกราบขอบพระคุณคุณแม่ดรชวีวรรณพันธุนะคะศิลปินแห่งชาติที่ได้ขับขานท่วงทำนองเกาะกลอนรำขึ้นค่ะ คือขวัญเมืองขวัญดาวคือเจ้าฟ้าราชสุดาเทพรัตน์ประภัสสร องค์เจ้าฟ้าแห่งแผ่นดินสิรินธร ชนนิกรจงรักพร้อมภักดี พระเป็นปราชญ์ธานินปิ่นประเทศ พระปกเกตบริรักษ์สมศักดิ์ศรี ศาสตร์และศิลป์เชี่ยวชาญการกวี การดนตรีไทยรัฐวัฒนา คือขัตติย นารีที่งามพร้อม มนัสน้อมการุณทรงคุณค่า พุทธศาสตร์ปฏิบัติด้วยศรัทธา พระปรีชายอดเยี่ยมเปี่ยมด้วยธรรม คือแบบอย่างงดงามความสมถะ ขัตติยนารีที่เลิศล้ำ ความพอเพียงตามปรัชญาพระน้อมนำ พระทรงบำเพ็ญมาแก่นาคร ทรงฉายชัดพระอัจฉริยลักษณ์ เป็นประจักษ์ประชาทั่วหน้าสลอน คือเจ้าฟ้าทำนุกล่าด้วยอาทร ประจงกรกราบก้มพคมคัน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาเจ้าฟ้ามหาจักรีสิรินธรมหาวชิราลงกรณวรราชภักดีสิริกิติการินีพีรยพัฒนะรัฐศรีมาคุณากรปิยชาติสยามบรมราชกุมารี